สาธุพุทธชนพุทธมามกาทุกท่านทุกคนวันนี้ก็เข้ามาในเรื่อง ธรรมบรรยายเช่นเคย ของสมบุญชะแนลสมบุญบรรยายธรรม จบไปตอนที่หนึ่งแล้วเป็นเรื่องของ นายช่างโหกพันคน ได้มาเกิด ในเมืองพาราณสี เป็น ได้แล้วก็ได้ ดับขันสิ้นบุญไป ปรารถนาให้ได้มาเกิดในศาสนาของพระพุทธเจ้านี่ ให้ชื่อว่านางอโนมา บัดนี้ จะได้มากล่าวเป็น ตอนที่สอง ของเรื่องของนายช่างหูก และชื่อว่าอโนมาเป็นภรรยาของหัวหน้า ผู้หัวหน้านั้นเป็นพระราชาชื่อว่ากบิน พระเจ้ากบิน มีภรรยาชื่ออโนมาเจ้าพวกนายช่างหูทั้งหลายได้กลับชาติมาเกิดในศาสนาพระพุทธโคดมของเราทุกวันนี้ วันนี้จะมาต่อเป็นตอนที่สอง วรรคที่สอง เตชนาชนทั้งหลายเหล่านั้น ขั้นทำลายเบญจขันธ์ขึ้นไปบังเกิด ในเทวโลก แต่เกิดท่องเที่ยวอยู่ในมนุษย์และสวรรค์ ชาตินานประมาณพุทธันดรหนึ่ง ขั้นการล่วงมา ท่านทั้งหลาย เหล่านั้น จึงลงมาบังเกิดในเป็นมนุษย์ ก่อนหน้าพระพุทธเจ้าของเรา จะลงมาตรัส กุดุมพีผู้ใหญ่มาบังเกิดเป็นกษัตริย์ มีนามว่า ชื่อว่าพญามหากบิน อยู่ในเมืองกุกุฏวดีนคร ฝ่ายภรรยาก็มาบังเกิดเป็นอัคคมเหสีชื่อว่านางอโนมา ด้วยมีสีดัง สีดอกอังกาบ ชนทั้งหลายเหล่านั้น ก็ทำบุญร่วมกัน ก็มาบังเกิดเป็นอมาตย์ของพระราชาสิ้นทั้งพัน อัมหากัง สัทธา เมื่อพระศาสดาของเรามาตรัส ในโลกนี้ เสด็จ เสด็จอยู่ในเมืองสาวัตถีมหานคร พญามหากบิน พาบริวารสัญจรไปอยู่ ในสวนพระราชอุทยาน ได้ฟังข่าวสาร แห่ง พ่อข้ามาแต่เมืองสาวัตถี กราบทูลว่าพุทโธอปันโนธัมโมอุปปันโน สังโฆอุปปันโน พระพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นแล้ว พระธรรมได้บังเกิดขึ้นแล้ว พระสงฆ์ได้บังเกิดขึ้นแล้ว บังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พระองค์ก็ทรงยินดีพระราชทานทรัพย์สามแสนให้แก่พ่อค้า จึงตรัสว่าดูก่อนพาณิชย์ทั้งหลาย ท่านจงไปสำนักของอโนชาซึ่งเป็นพัญญาจะได้ทรัพย์อีกสักสามแสนเป็นรางวัล พระองค์ทรงตรัสเท่านั้นแล้ว ก็ตั้งพระทัยเฉพาะต่อพระองค์พระพุทธเจ้า เสด็จทรงม้าพระที่นั่ง กับอำมาตย์พันหนึ่งเป็นบริวาร เสด็จ คมนาการไปตามมัคคาณการครั้งนั้น ตั้งทิวสัง ในวันนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าทรง พิจารณาดูอุปนิสัยแห่งเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ก็รู้แจ้งชัดแห่ง พญามหากบิน กับทั้งบริวารจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระองค์ก็ทรงพระกรุณา เสด็จมา สิ้นมรรคา สองร้อยโยชน์ช่วงโชติไปด้วยพระรัศมี ถึงแม่น้ำจันทภาคี พระองค์ก็ทรงประทับ อาศัย ได้ต้นไทรใหญ่ณการครั้งนั้น รัญญาคมนะ รัญญาคมะนะมัคเค เมื่อพญา มหากบินเสด็จ ไปตามมัคคา มี มหานาทีสามแถว กว้าง อยู่เบื้องหน้า แม่น้ำที่หนึ่ง ชื่อว่าคงคา กว้าง กว้างคามพยศหนึ่ง กว้างคาพยศหนึ่ง กับ เส้น สิบห้าวา เส้นหนึ่งสิบห้าวาแม่น้ำที่สองชื่อว่า นีละวะ หา นีละวะหากว้างถึงหนึ่งโยชน์ แม่น้ำที่สาม ชื่อจันทภาคีกว้างโยชน์หนึ่ง เมื่อพญามหากบิน เสด็จมาด้วยบริวารถึงแม่น้ำที่หนึ่ง ขวางหน้าพระองค์ พระองค์ก็ทรงตั้งสัจจะอธิษฐาน ว่า เอตัสสะทัตสุ คุโนอิติปิโสภควาเป็นต้น ด้วยพระเดชพระคุณแห่งพระพุทธเจ้านั้น ก็บันดาลให้พระมหากบิน กับทั้งบริวารข้ามไปได้ น้ำ ก็ไม่เปียกเท่ามากขั้นเสด็จไปถึงแม่น้ำที่สองที่สามพระองค์ก็ทรง ตั้งสัจจาธิษฐาน พาบริวารข้ามไปได้เหมือนในหนหลัง ครั้นพระองค์พาบริวารข้าม ไปถึงฝั่ง ก็เห็นพระรัศมีทั้งหกประการ ซึ่ง จึงเสด็จลงจากอาชา พาบริวารเข้าไปเฝ้าพระมุนี ถวายนมัสการ สมเด็จพระศาสดาจารย์ก็ตรัสเทศนา พระยามหากบิน กับบริวาร ได้เสวนาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล แล้วก็ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระศรีสุคตก็ให้เอหิภิกขุบรรพชาในขณะนั้น มากล่าวถึงนางอโนมาซึ่งเป็นภรรยา มเหสีปิโข ฝ่ายว่าอโนมา ราชาราชเทวี รู้ว่าพระราชสามีออกไปเฝ้าพระศาสดา ด้วยพวกพ่อข้ามาทูลเหตุ พระนางก็มีความสังเวชและเลื่อมใส จึงประทานทรัพย์ ให้แก่พาณิชย์ทั้ง ถึงเก้าแสน น้ำพระทัยก็หนักแน่น หน่วงลงใน พระพุทธคุณ จึงตรัสเลือก หาพัญญาอำมาตย์พันหนึ่งเข้าสู่ ที่เฉพาะหน้า จึงปรึกษาท่านทั้งหลาย ที่พากันมา จงไปเฝ้าพระศาสดาให้พร้อมกันเถิด นางทั้งหลายนั่นก็พากันยินดี นางอโนมาเทวีก็ขึ้นสู่ รถพร้อมด้วยหญิงเป็นบริวาร ไปเฝ้าพระ ศาสดาจารย์ด้วยยานแห่งรถ ขั้นถึงแม่น้ำที่หนึ่งที่สองที่สามพระนางก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน อัศจรรย์ก็บันดาลให้ปรากฏ ยานก็ข้ามไปได้เหมือนในที่พระ ยามหากบินเสด็จมา อัตโขภควาครั้งนั้นพระพุทธองค์ทรงพิจารณาก็ทราบว่าชนทั้งหลาย ฝ่าย สามีภรรยาเห็นซึ่งกันและกันจะเข้าแล้ว ก็จะเป็นอันตรายแก่มรรคผล สมเด็จพระทศพล ก็ทรงอธิษฐาน ไม่ให้ชนทั้งสองฝ่ายเห็นซึ่งกันและกันขณะนั้น นางอโนชากับหญิงบริวารเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายอภิวาท พระบรมโลกนาถจึงตรัสเทศนาแก่นางอโนมชาและหญิงบริวาร ครั้นจบธรรมเทศนาหญิงบริวารกับทั้งนางอโนชา ก็ได้เป็นสาเป็น ก็ได้เป็นโสดาปัตติผล ภิกษุทั้งหลายที่เป็นสามีพันองค์ก็ได้ ก็ได้ฟังธรรม ที่ทรงตรัสสอนหญิงทั้งหลาย ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณ พระพุทธองค์ก็คลายปฏิหาริ ให้เห็นซึ่งกันและกัน ครั้งนั้นหญิงทั้งหลาย มีนางอโนชาเป็นต้น จึงทูลขอบรรพชา พระศาสดาก็ให้นางทั้งหลายบวชในสำนัก พระอุบลวรรณาเถรีให้เป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ได้เจริญพระวิปัสสนา ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตัดกิเลสขาดจากสันดาน ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน เป็นบรมสุข ท่านทั้งหลายนี่ ที่พ้นจากทุกข์ก็เพราะอาศัย ซึ่ง กุศลชาติปางก่อนที่ทำมา พระศาสดาจึงตรัสเทศนาว่า เป็นมงคล บุคคลใดไม่มีกุศล ที่ตนทำไว้ ถึงจะได้ของดีมีผู้ให้ ก็ไม่อยู่กับตน เพราะ ไม่มีกุศลที่จะรักษาเอาไว้ ท่านทั้งหลาย เราจงสร้างกุศลเอาไว้ให้เป็นปัจจัย เป็นกระแสที่เราจะไปสู่พระนิพพานในภายข้างหน้า ท่านทั้งหลายพุทธมามกะ จงอย่าได้ประมาท จงสร้างซึ่งบุญกุศลเอาไว้เถิด จะได้เป็นปัจจัย ที่จะนำเราไปสู่ภายภพหน้า ถ้าเราไม่สร้างเอาไว้แล้ว เกิดมาในชาติหน้าถ้าไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ เราเกิดมาก็จะเป็นคนยากคนจน ถ้าเราได้สะสมบุญกุศลเอาไว้ เราเกิดมาในชาติหน้า เราก็จะได้เป็นคน ผู้มีทรัพย์สมบัติอันสมบูรณ์ วันนี้ที่อาตมาสัตบรรยายมาก็สมควรเจเวลา หวังว่าท่านสาธุชนทั้งหลายคงเข้าใจ ที่คำบอกกล่าวเล่าสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็สมควรแก่เวลาให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุข อย่าได้ประมาทในบุญกุศลเถิด สวัสดีเจริญพร